ทุกคนกลัวว่าสงครามคราวนี้เอ้ยมันจะขยายขอบเขตไหมจริงๆแล้วเนี่ยมันสู้กันแรงนะ มีใช้เครื่องบินโจมตีเลยไม่ได้เป็นโดรนไปเป็นฝูงแล้วก็ปฏิบัติการได้เฉียบขาดและกลับมาไวเอาล่ะแสดงว่าครั้งล่าสุดที่เกิดการโจมตีเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าอิสราเอลเนี่ย mark เป้าหมายได้ตามหลักการยุทธแบบครบถ้วนกระบวนท่าไม่ว่าจะเป็นตัวผบ.กองกำลังไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการที่จะผลิตนิวเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นฐานอาวุธยิงทางขีปนาวุธของฝ่ายอิหร่านก็ตาม แต่ว่าที่อิหร่านเสียเปรียบอิสราเอลมากๆเลยคืออาวุธนิวเคลียร์อิสราเอลเนี่ยมีหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยร่วมร้อยมีประมาณ90ในขณะที่อิหร่านไม่มีเลยอิหร่านมีพันธมิตรคือชัดๆรัสเซียแล้วก็เกาหลีเหนือ แสดงว่าเขาจัดการทั้งบุคลากรเขาจัดการทั้งสถานที่อิสราเอลรู้เป้าหมายทั้ง6เป้าและตั้งตรงไหมเชื่อมั่นว่าตรงและถูกต้องถ้าไม่หยุดยั้งยับยั้งตอนจังหวะนี้แล้วเนี่ยเขาถือว่าเนี่ยน่าจะเป็นขั้นตอนรองสุดท้ายแล้วเขาก็เลยต้องจัดการซะก่อน
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ครับ
ทางอิสราเอลประกาศบอกว่าจะเปิดฉากโจมตีรอบใหม่อีกครั้งนะคะ ก็ดูสอดคล้องกับที่ผู้นำบอกว่าปฏิบัติการนี้จะเดินหน้าไปอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะสามารถที่จะทำลาย
ครับ
โครงสร้างพื้นฐานนิวเคลียร์ที่ถูกมองว่าเป็นภัยความมั่นคงได้อย่างราบคาบนะคะท่านภราดรมองว่า ท้ายที่สุดแล้วการโจมตีของอิสราเอลครั้งนี้เนี่ยจะไปหยุดที่ไหน
เราต้อง ฟังแล้วเนี่ย ถือว่าน่าเชื่อถือนะครับเพราะตอนที่เขาประกาศครั้งแรกเนี่ยว่าเขาจะโจมตีและเขาก็ปฏิบัติการตามนั้นจริงๆและก็ดำรงความต่อเนื่อง ไอ้ข้อพิจารณาและข้อสังเกตที่น่าตั้งไว้เนี่ย ถือว่า มันน่าคิดมากเลย น่าคิดเพราะยังไงครับ เพราะการที่อิสราเอลเนี่ยเปิดหน้าตรงกับอิหร่านแล้วเนี่ย บางคนก็จะถามว่าเอ๊ะ เฮ้ยแล้วเขาไม่ห่วงหน้าพะวงหลังเหรอ ไม่เปิดศึกหลายหน้าเหรอเพราะที่เจออยู่ที่ ฉนวนกาซาเจอกับฮามาสเอ๊ะเจอกับฮูตีของเยเมนเอ๊ะ แล้วไปเผชิญหน้าตรงกับอิหร่านไม่ห่วงหน้าพะวงหลังหรือแต่พอเราเห็นปฏิบัติการของอิสราเอลเกิดขึ้นเนี่ย มันเหมือนเป็นคำตอบในตัวเลย ว่าเอ้ยแสดงว่าเขาจัดการฮามาสได้ราบคาบจริงๆเขาสามารถจัดการกับฮูตีอยู่ในจุดที่เขากดดันได้ แล้วคนก็มองต่อไปว่าไอ้ตอนที่ของฮูตีเนี่ยที่เยเมนเนี่ยเอ๊ะ สหรัฐก็หยุดไม่โจมตีกับฮูตีแล้ว เอ๊ะแต่อิสราเอลก็จัดการได้แต่อันเนี้ยเราปฏิเสธไม่ได้เพราะทะเลแดงเนี่ยเป็นจุดที่มันมีพันธมิตรร่วมอยู่เยอะไม่ว่าอังกฤษอเมริกากองเรือต่างๆฉะนั้นฮูตีก็ถูกสยบได้ฉะนั้นแสดงว่า อิสราเอลมั่นใจ แล้วอิสราเอลก็เชื่ออยู่ตลอดเวลาว่าไอ้อาวุธยุทโธปกรณ์การสนับสนุน ไอ้ฮูตีหรือว่าฮิสบอลเลาะห์ในอดีตที่มาโจมตีผ่านทางซีเรียหรือเลบานอนอะไรก็ตามเนี่ยมันมาจากอิหร่านทั้งนั้น ฉะนั้นต้องไปจัดการที่ต้นตอ แต่สิ่งที่ต้นตอเนี่ยจริงๆสาระสำคัญที่สุดก็คือ เกรงกลัวเรื่องการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ของอิหร่าน ซึ่งตอนนี้มันยังเป็นปุจฉาไปทั้งโลกนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มักจะมีข่าวออกมาว่าเนี่ยเฮ้ยอิหร่านใกล้สำเร็จละ ขั้นตอนรองสุดท้ายละเหลืออีกขั้นเดียวถ้าไม่ระงับยับยั้งการข่าวของฝ่ายสหรัฐก็เช่นเดียวกันการฝ่ายของอิสราเอลก็เช่นเดียวกันของยุโรปก็เช่นเดียวกันว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าไม่เกิดมีการระงับยับยั้งหรือจังหวะอะไรต่างๆหรือพูดคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ย มันมีโอกาสสูงนะครับที่อิหร่านเนี่ยจะพัฒนาอาวุธและมีนิวเคลียร์ได้สมบูรณ์แบบ IAEA เนี่ยที่เป็นองค์กรปรมาณูระหว่างประเทศเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันเพราะว่าแร่หายากยูเรเนียมเนี่ย ที่อิหร่าน ใช้อยู่ปัจจุบันเนี้ยมันเหมือนเกินเกณฑ์ของการพัฒนานิวเคลียร์ปกติอะนิวเคลียร์เพื่อสันติอะเขาบอกเฮ้ยปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยแต่ตอนนี้คุณใช้ไปประมาณ เฮ้ยแร่หายากประมาณ 60% ซึ่งจริงๆถ้าเพื่อสันติเนี่ยมันน่าจะอยู่ในเกณฑ์ 30-40 มันก็ถูกตั้งข้อสงสัยแต่อิหร่านก็ยืนยันอยู่อย่างเดียวเพื่อสันติ ไม่ยังไปถึงขั้นนั้นแต่ไม่มีใครเชื่อแต่ตอนนี้ล่ะการทำลายสู่เป้าหมายแบบที่กีตาร์พูดไง เอาล่ะแสดงว่าครั้งล่าสุดที่เกิดการโจมตีเนี่ยต้องยอมรับเลย ว่าอิสราเอลเนี่ย mark เป้าหมายได้ตามหลักการยุทธแบบครบถ้วนกระบวนท่าไม่ว่าจะเป็นตัวผบ.กองกำลังไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการที่จะผลิตนิวเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นฐานอาวุธยิงทางขีปนาวุธของฝ่ายอิหร่านก็ตามแล้วก็แน่นอนครับตัวผู้นำต่างๆฉะนั้นตรงนี้ มันเลยกลายแล้วก็ที่ตั้งทางฝ่ายทหารแล้วก็มีการโจมตีไปแบบหนักหน่วงมีโดรนมีใช้เครื่องบินโจมตีเลยไม่ได้เป็นโดรนไปเป็นฝูงบินเลยนะครับแล้วก็ปฏิบัติการได้เฉียบขาดและกลับมาไวแต่ตรงเนี้ยเราก็ฟังข่าวอยู่ก็ไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ชัดอิสราเอลบอกว่าตรงเป้าหมายได้อย่างชัดเจนแต่ทางอิหร่านแบบที่กีตาร์บอกว่าเอ๊ะยังทำลายไม่ได้เป็นหลักชัดเจนแต่สิ่งที่น่าเป็นข่าวแล้วมันชัดล่ะถ้าตัวผู้นำทางทหารนะครับซึ่งเป็นผบ.กองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่าน IRGC เนี่ยซึ่งถือเป็นหน่วยหลักในการปฏิบัติการยุทธที่จะกับอิสราเอลเสียชีวิตเนี่ยเฮ้ยมันต้องค่อนข้างเชื่อฝ่ายอิสราเอลว่า ข่าวกรองเขาแม่นยำนะ น่าจะถูกต้องฉะนั้นตรงเนี้ยและขณะเดียวกันเนี่ยเป้าหมายบุคคลเนี่ย ทางนิวเคลียร์เนี่ยซึ่งเป็นอดีตหรือเป็นหัวหน้าสำนักงานของอาวุธนิวเคลียร์อิหร่านก็ถูกเขาจัดการหมด ฉะนั้นตรงนี้ไอ้การพัฒนาการของอิหร่านจะเกิดข้อจำกัดแน่ๆนะครับแต่สิ่งที่เราก็มาตั้งข้อสงสัยอีกละพออิหร่านประกาศจัดการหรือเดิน ไอ้ยุทธการนี้เกิดขึ้นนะครับไอ้ Rising Lion เนี่ยแหละครับไอ้ราชสีห์ผงาดสิงโตผงาดอะไรเนี่ยครับปรากฏว่าทางฝ่ายสหรัฐก็บอกว่าเอ้ย ไม่ได้รับรู้ อิสราเอลไปปฏิบัติการเอง แต่อันเนี้ยไม่ทราบว่าคนทั้งโลกก็จะเชื่อไหมนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยพอเกิดการยุทธที่ตอบโต้มาจากโดรนครั้งแรกคุณก็ฟังเหมือนเอ๊ะน่าจะเป็นไปได้เพราะสหรัฐยังไม่บ่งท่าที ที่มาช่วยอาวุธร่วมรบแต่รู้สึกครั้งล่าสุดเนี่ยเริ่มมีใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ในการตอบโต้ นะครับ ไอ้เรื่องการป้องกันทางอากาศจัดการโดรนเนี่ยเริ่มมาช่วย อิสราเอลแล้วแต่มันก็มีสองแง่สองขาที่เราต้องตั้งอ่ะคือหนึ่งเราไม่รู้ว่าอิสราเอลน่ะบังคับวิถี เพื่อจะให้สหรัฐเนี่ยยังไงต้องเข้ามาอยู่ สหรัฐก็บอกว่าเอ้ยไม่เกี่ยวอะไรตรงเนี้ยตอนนี้เราต้องดูยุทธศาสตร์ทั้งต่อไปว่าเฮ้ยจริงๆรู้เห็นเป็นใจแต่ว่าสมคบคิดกันแต่ว่าแกล้งแสดงไม่รู้หรือเปล่าหรือจริงๆสหรัฐเนี่ยรับรู้แหละแต่เฮ้ยมันยังไม่น่าจะถึงเวลาแต่อิสราเอลปฏิบัติการก่อน แต่บังคับวิถี ว่าแล้วก็ปฏิบัติการข่าวสารออกไปเพื่อจะให้เห็นว่าสหรัฐน่ะต้องมายืนอยู่ด้วย ตรงเนี้ยแล้วมันถึงเป็นข่าวไงถ้าไม่งั้นประธานาธิบดีจะบูชจะสื่อออกมาทำไมอ่ะว่าเอ้ยถ้าอิหร่านเนี่ย มาไม่รู้โจมตีอะไรสหรัฐก็พร้อมสวนแล้วฝ่ายอิหร่านก็อาการหนักสื่อไปด้วยซ้ำไปว่าเอ้ยสถานทูตที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะทางพวกตะวันตกก็ตามนะดีไม่ดีต้องระมัดระวังนะซึ่งอันเนี้ย เป็นสิ่งแล้วก็ขณะเดียวกันนะวันนี้ที่เราคุยกันปั้งเนี่ยอิสราเอลก็สถานทูตต่างๆกงสุลต่างๆปิดไปหมดทั่วโลกเลยก็แสดงว่าต้องระมัดระวังจริงซึ่งอันเนี้ยทำให้ฝ่ายประเทศไทยเองนี่ก็ต้องระมัดระวังไปด้วยเลยนะ ที่จะต้องดูแลสถานทูตทั้งอิสราเอลทั้งอิหร่านและคนของอิสราเอลและคนของอิหร่านในประเทศไทยอีกเพราะมันอาจจะเป็นชนวนและลุกลามไปได้คือพอจัดการในประเทศของคู่กรณีไม่ได้อ้าวมาหาเรื่องในประเทศที่เป็นแนวร่วมหรือไม่ได้เป็นแนวร่วมหรือเป็นพันธมิตรและเกิดเป็นปัญหาก็ได้ฉะนั้นตรงนี้ถ้าถามว่าเอ๊ะตรงนี้บรรยากาศเป็นยังไงเราคงต้องติดตามใกล้ชิดเพราะว่าที่อิสราเอลบอกว่าจะปฏิบัติการต่อไปเนี่ยเชื่อว่าเกิดปฏิบัติการแน่และการแจ้งเตือนเราเทียบเคียงเลยตอนที่เขาจัดการกับฮามาสเนี่ย เห็นไหมเขาก็สื่อชัดเลยที่จะบอกว่าเอ้ยถอนนะไม่งั้นพรุ่งนี้โจมตีแล้วเขาก็จัดการจริงๆฉะนั้นน้ำหนักตรงนี้ต้องให้ว่าเกิดปฏิบัติการแน่ๆนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยต้องดูต่อไปว่าปฏิกิริยาตอบโต้ของอิหร่านเนี่ยจะสวนหมัดหนักแค่ไหนใช่ครับผมครับ
ค่ะ แต่คือจะตอบโต้กันหนักแค่ไหนคงจะต้องมาดูที่เรื่องของกำลังทางการรบนะคะ มีหลายสื่อที่นำเสนอ การวัดกันศักยภาพระหว่างอิหร่านและอิสราเอลนะคะ ทั้งเรื่องของจำนวนทหารจำนวนอาวุธที่สำคัญ ทั้งเครื่องบินรบ
ใช่ครับ
ทั้งปืนใหญ่ แล้วก็ยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะ คือถ้าให้เราได้เห็นภาพนะคะ ในมุมของท่านภราดรกำลังการรบศักดิ์ของอาวุธ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะคะ ใครเหนือกว่าใครคะ คือจากข้อมูลมันคืออิสราเอล แต่อิหร่านก็ดูเหมือนกับสู้ไม่ถอย เหมือนเขามีไพ่ลับไพ่ตายอะไรอยู่
คือตรงเนี้ยอาวุธยุทโธปกรณ์สำคัญที่สุด เพราะมันเกี่ยวข้องกับ geopolitics ภูมิรัฐศาสตร์ที่สองประเทศเนี่ยเผชิญหน้ากัน มันต่างจากสงครามที่รัสเซียเผชิญกับของยูเครน อันนั้นมันติดกัน แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันมีประเทศคั่น ทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะเป็นรถถังเป็นปืนใหญ่เป็นเรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเท่ากับเหมือนมีโชว์พลังอ่ะแต่มันเอามาไม่ได้ ศักยภาพที่สำคัญที่สุดต้องคือเครื่องบินอาวุธไกลนะครับนำวิถีนั่นแหละเป็นตัวหลักกำลังพลเหรอก็ ไม่มีประโยชน์มากนักเพราะว่ามันถูกคั่นไงอิหร่านเนี่ยกว่าจะไปถึงอิสราเอลโอ้โหต้องผ่านทั้งอิรักต้องผ่านทั้งซาอุดีผ่านทั้งจอร์แดนหรือบางทีต้องไปคูเวตอะไรเนี่ยมันซึ่งเป็นไปไม่ได้ไงทั้งที่กำลังพลของอิหร่านเนี่ย ทางทหารเนี่ยมีประมาณ 600,000 กว่าคนนะ
ค่ะ
ในขณะที่อิสราเอลเนี่ยมีแค่แสนกว่าเองนะ 160,000แต่อิหร่านเนี่ยล่อไป 600,000แต่ถามว่าจะเอากำลังพลมายังไงอ่ะ เพราะมันก็ต้องผ่านในประเทศเหล่านั้นที่พี่บอกอ่ะ แล้วจะมาทางเรือเหรอเห็นไหมมันก็มีข้อจำกัดหมดฉะนั้นสิ่งตรงเนี้ยที่คนเขาเพ่งเล็งดูเนี่ยเขาเลยไปเพ่งดูที่การกองทัพอากาศกับอาวุธที่จะเป็นอะไรระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศเป็นหลักซึ่งพอดูขึ้นไปแล้วเนี่ยทางเครื่องบินรบอ่ะ ปรากฏว่าจริงๆเนี่ยสูสีกันนะ อิสราเอลเนี่ยมีประมาณ345ลำอิหร่านมี312ลำบวกของกองกำลังปฏิวัติอีกสัก20ลำอะไรเงี้ยจริงๆสูสีนะครับแต่โดรนเนี่ยเชื่อว่าก็มีเป็นหลักร้อยๆกันเนี่ย ไม่ได้ต่างกันนะฮะแต่เครื่องบินตรงนี้สิยังเชื่อว่าสมรรถนะ ทางของกองทัพอากาศของอิสราเอลเนี่ยใช้ F-35 กับ F-16 เนี่ยถือว่าสมรรถนะมันน่าจะสูงกว่า ฝ่ายอิหร่านฉะนั้นมันจะเป็นตัวหลักและสิ่งที่สำคัญที่สุดอะไอ้ขีปนาวุธที่แบบทิ้งตัวร่อนเนี่ยอิสราเอลก็มีตั้ง4 ซ่ามันมีประมาณ4รุ่นแต่อิหร่านนี่มีเป็น10กว่ารุ่นเลยนะ12รุ่นแต่ว่ายังไม่ได้มาโชว์ศักยภาพแต่ตรงนี้ไงที่อิหร่านเสียเปรียบ อิสราเอลมากๆเลย คืออาวุธนิวเคลียร์ ไอ้อิสราเอลเนี่ยมีหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยร่วมร้อยมีประมาณ90ในขณะที่อิหร่านไม่มีเลย นะครับแล้วตรงเนี้ย แล้วก็ต้องมาดูกับที่พันธมิตรเนี่ยอิหร่านก็มีแหมข้อจำกัดที่จริงเหมือนจะจำกัดทั้งคู่แต่ใช่หรือไม่อิหร่านมีพันธมิตรคือชัดๆรัสเซียแล้วก็เกาหลีเหนือ นะครับอิสราเอลชัดเจนคือ สหรัฐนะครับแต่อื่นๆเหมือนทางอ้อมอยู่นะแต่ถ้าเราดูศักดิ์สงครามทางกำลังทหารนะตรงเนี้ยในเรื่องปฏิบัติการทางอากาศถือว่าอิสราเอลเหนือกว่าไงแล้วเราเห็นการโจมตีที่ไปปฏิบัติการเนี่ยชัดเจนเลยเขาใช้เครื่องบินไปโจมตีใช้ความเร็วรวดเร็วปฏิบัติการแม่นตรงและกลับมาอิหร่านกว่าจะตอบโต้ใช้โดรนมาเป็นร้อยก็ตามนะแต่ก็ถูกสกัดแต่โดรนมันเดินช้ามากไง กว่าจะมาถึงก็ถูกทำลายไปพอสมควรแต่เรายังไม่เห็นการตอบโต้ทางอากาศแบบฉับพลันของอิหร่านฉะนั้นประเมินในชั้นต้นเนี่ยอิสราเอลมีศักดิ์สงครามทางทหารเนี่ยที่เหนือกว่านะครับกำลังพลอิหร่านจะเหนือกว่ามากแต่สุดท้ายมันก็อยู่ณที่ตั้งไม่ได้มาฉะนั้นเราต้องมาดูศักดิ์ อาวุธ เทคโนโลยี เป็นหัวใจสำคัญในการสู้รบครั้งนี้นะครับเพราะอันเนี้ยทุกคนกลัวว่าสงครามคราวนี้เอ้ย มันจะขยายขอบเขตไหมจริงๆแล้วเนี่ยมันสู้กันแรงนะ แต่ มันเป็นคล้ายๆสงครามไม่ใช่อ่ะมันเป็นสงครามจำกัดขอบเขต จำกัดเพราะอะไรป่ะเพราะอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีมันแม่นตรงไง มันไม่เกิดการไปสเปะสปะให้ไปกระทบกับประเทศที่เป็นอยู่ระหว่างกลาง คือระหว่างอิสราเอลก็จัดการอิหร่านได้ตรงอิหร่านก็จัดการมาถึงอิสราเอลได้โดยตรงก็บินข้ามหัวอิรักจอร์แดนได้กันมาไปตรงเนี้ยแต่ที่อธิบายความชั้นเนี้ยชี้เห็นว่าศักดิ์สงครามทางกำลังรบทางอิสราเอลเนี่ยถือว่าสมรรถนะประสิทธิภาพสูงกว่าใช่ครับผมครับ
อืม ค่ะแล้วจุดที่เป็นจุดเป้าหมายของอิสราเอลนะคะที่บอกว่าประกาศสงครามแล้วก็ต้องปฏิบัติการเชิงรุกแบบ preemptive รอบนี้เพราะว่าต้องการทำลายพื้นที่อาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านก่อนที่จะเป็นภัยคุกคามนะคะอิสราเอลก็บอกว่าถล่มไปหลายจุดนะคะจากข้อมูลข่าวสารบอกว่า6จุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดสำคัญที่อยู่ในพื้นที่อิสมาฮานนะคะตกลงแล้ว
ครับ ครับ
เสียหายมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ทำลายจุดที่เป็นเป้าหมายสำคัญได้แล้วหรือยังนะคะอิสราเอลก็จะบอกว่าทำลายได้นะคะอิหร่านก็บอกว่ายังไม่มีความเสียหายอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วจุดของการพัฒนานิวเคลียร์นั้นอยู่ลึกเข้าไปนะคะเป็นกิโลกิโลเลยนะคะท่านภราดรในเชิงความมั่นคงมองยังไงคะจุดที่เป็นจุดสำคัญนี้
เชื่อว่าอิสราเอลสามารถปฏิบัติการได้จริง แต่จะหนักหน่วง ตามที่ปฏิบัติการข่าวสารออกมาหรือไม่แต่เชื่อว่าเรื่องเป้าหมายเนี่ยเชื่อว่าตรงเป้า เราดูเถอะข่าวกรองอิสราเอลไม่เคยพลาดสามารถไปจัดการระดับผบ.กองกำลังสูงสุดที่เป็นกองกำลัง อภิทักษ์ ปฏิวัติอิหร่านใน IRGC ได้เนี่ยถือว่าแสดงว่าข่าวกรองเนี่ยจัดการต่อบุคคลผู้นำได้จัดการต่อนักวิทยาศาสตร์ได้แล้วถามว่าไอ้เป้าหมายไอ้หน่วยที่จะเป็นอำนวยความสะดวกในการพัฒนานิวเคลียร์เนี่ยทำไมเขาจะไม่มีเป้าหมายที่แม่นตรง เขาแม่นตรงแน่ เพราะว่าเขาไปจัดการตัวมนุษย์เนี่ยมนุษย์ที่เป็นหัวหน้าโครงการที่จะต้องกำกับเนี่ยบางทีไอ้หน่วยงานนั้นมีอยู่เนี่ยนะแต่ถ้าไม่มีหัวสมองหลักเนี่ย มันก็ขับเคลื่อนไม่ออกนะจริงไหม
อืม ค่ะ
แสดงว่าเขาจัดการทั้งบุคลากรเขาจัดการทั้งสถานที่ นะครับแต่ตรงเนี้ยเชื่อว่าเขาปฏิบัติการได้ถูกเป้าหมายส่วนจะได้น้ำหนักรุนแรงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยยังเชื่อมั่นว่าที่มั่นเหล่านี้อิหร่านก็คงไม่ประเจิดประเจ้อจนเกินไปอาจจะต้องมีลึกลงไปใต้พื้นใต้ดินอีกก็ได้จริงไหมการทำลาย อาจจะทำลายข้างบนได้แต่ไม่ลึกไปถึงใต้ดินก็เป็นไปได้ทั้งนั้นฉะนั้นตรงนี้แต่ถามว่าอิสราเอลรู้เป้าหมายทั้ง6เป้าและนั้นตรงไหมเชื่อมั่นว่าตรงและถูกต้องใช่ครับเพราะว่าข่าวกรองของเขาเนี่ยเชื่อมั่นว่าของเขามีประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วแต่เขาก็มีการผสมผสานข่าวกรองแลกเปลี่ยนกับทางสหรัฐและทางยุโรปกันมาตลอดแล้วจริงๆเนี่ยเรื่องที่ติดตามการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของ อิหร่านเนี่ยไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นเขาติดตามกันมาเป็นเวลาหลายปีจนเขาอนุมานและประเมินได้ไงว่าเอ้ย ถ้าไม่หยุดยั้งยับยั้งตอนจังหวะนี้แล้วเนี่ยเขาถือว่าเนี่ยน่าจะเป็นขั้นตอนรองสุดท้ายแล้วก่อนที่จะไปสู่ขั้นสุดท้ายแล้วนำมาสู่การใช้งานได้เขาก็เลยต้องจัดการซะก่อนใช่ครับผมครับ
ค่ะ แต่คือถ้าเช่นนั้นนะคะ สงครามหรือว่าปฏิบัติการของอิสราเอลน่าจะต้องเร่งจบหรือใกล้จบหรือเปล่าคะคือเพราะว่าเป้าหมายถ้าบอกว่าต้องการมาทำลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่พัฒนานิวเคลียร์ถ้าเป้าหมายถูกทำลายแล้วเนี่ยสงครามมันควรที่จะจบถ้าไม่จบก็แปลว่ายังทำลายไม่ได้
คือสงครามมันควรจะจบเมื่อทำลายได้แต่อิหร่านอาจจะไม่ยอมจบนะ เอาคืนและก็สร้างใหม่ คือหมายความว่า ถ้าเขาเข้าใจวิทยาการของเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็เหมือนเขากู้ฟื้นมาได้แต่ถ้าไอสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกที่ผลิตแล้วก็หัวสมองแบบเป็นเลิศเนี่ยมันมีการถูกระงับยับยั้งไปทำลายไปเนี่ยโอ้กว่าจะฟื้นขึ้นมาก็มันไม่ใช่แบบปี2ปีเนี่ยมันต้องเป็น10 ปีเลยจริงไหมอันเนี้ยก็ยากที่จะฟื้นตัวแล้วขณะเดียวกันเนี่ยมันจะต้องไปเจอมาตรการอื่นๆอีกไม่ใช่เฉพาะมาตรการทางทหารมาตรการทางเศรษฐกิจซึ่งปัจจุบันเนี้ยอิหร่านก็ยังโดนอยู่นะ มาตรการไอ้ sanction ไอ้ยังโดนอยู่ที่จีนถึงมาสื่อกับสหรัฐไงให้เลิกมาตรการคว่ำบาตรสักที เนี่ยแสดงว่าถ้าเราดูทางตักสงครามของอิหร่านเนี่ยมันเหนื่อยหมดเศรษฐทางเศรษฐกิจก็มีปัญหาถูกคว่ำบาตรอยู่ทางการทหารเนี่ยอ้าวตรงๆกับอิสราเอลนี่เหนื่อยลำบากแล้ว ฉะนั้นตรงนี้ทางการต่างประเทศแนวร่วมก็เหลือน้อยเหลือเกินนะครับแล้วก็เหลือรัสเซียเป็นหลักกับเกาหลีเหนือขณะเดียวกันทางต่างประเทศตรงเนี้ยเหลือแค่ตรงเนี้ยแถมปัญหาทาง geopolitics ที่จะเกื้อกูลตัวเองเนี่ยที่จะมาซัดกับอิสราเอลซึ่งเมื่อก่อนมีซีเรียพอผู้นำซีเรียคนก่อนถูกจัดการไปเรียบร้อยก็ไม่มีแนวร่วมตรงนี้อีก ฉะนั้นมันมีข้อจำกัดไปหมดแล้วก็การแข่งขันในภูมิภาคนี้ระหว่างซาอุดิกับอิหร่านซาอุดิก็เป็นแนวร่วมกับสหรัฐชัดๆการลงทุนไปลงร่วมเป็น600,000 ล้านดอลลาร์อาวุธไปซื้อเป็น1ล้านล้านประมาณโอ้โหร่วมเป็น6ล้านล้านบาทไทยอ่ะ มันแสดงว่าเห็นชัดเลยแล้วซาอุก็วิ่งวางเฉยขณะเดียวกันอิหร่านจะไปจัดการต้องผ่านซาอุดิด้วยซ้ำไป ฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นปัญหาไปหมดพอเรื่องน้ำมันก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าไปจำกัดไอ้ช่องแคบเออร์มุสมันก็จะส่งผลไปกระทบซาอุอาคูเวตอิรักอ้าวก็เป็นกระทบฝ่ายพวกตะวันออกกลางกันอีกฉะนั้นมันจะมีข้อจำกัดหมด ตรงเนี้ยเราเห็นว่าถ้าอิสราเอลเนี่ยเขาระงับยับยั้งเรื่องการพัฒนานิวเคลียร์ได้เนี่ยโอ้มันยากเลย ที่อิหร่านจะม้วนกลับมาที่จะมาฟื้นในโครงการเหล่านี้ขึ้นอีกใช่ครับผมครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ